วันนี้ฉันต้องได้กินมังกรย่าง โซลิง ไปกันเลยเจ้าศัตรูสุดแกร่งเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถต่อกรกับมังกรนั่นได้ ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว โชว์ให้ทุกคนเห็นช่วยชีวิตฉัน อย่าให้ต้องขายหน้า กบหลา ฮอตคิส เอาให้ยับ เป็นอะไร เบลลิพัส mana blending มานาหลอมรวม ไอ้นักดาบปีศาจบ้านั่น สมควรฆ่ามันให้ตายตั้งแต่แรก มานาหลอมรวม หมายความว่าจะใช้เวทไม่ได้เหรอ ต้องสลัดให้หลุด Fly นี่แหละในที่สุดมันก็จบ Soul Blaze แกตายแน่อเล็กซาน หา นี่มันอะไรเนี่ย กลับกันเถอะอเล็กซานเดอร์ อ่าไม่นะไม่ อย่า อย่าไปสิวะ หนีเหรอ แกป๊อตหรือไง อย่าหนีนะเฟ้ยอเล็กซานเดอร์
อาณาจักรคาเวนและอาณาจักรไฟเบียลตกลงสงบศึกชั่วคราว ระยะเวลาพักศึก สามสิบ วัน ตกลงทำสัญญา ฝั่งไฟเบียลผู้บัญชาการยุทธนาวีเอลเบิร์กบาร์ผู้รับมอบอำนาจมัสกิเทียฮาลีฮาฝั่งคาเวนฮาวเวิร์ดเดรกผู้บัญชาการฐานสูงสุดคาเวน
พักรบชั่วคราว ฟาเบียลกับคาเวนจะไม่ทำสงครามกันแล้วเหรอ แล้ว สามสิบ วันคืออะไร ถ้าคาเวนไม่อยู่แล้วก็หมายความว่าเหลือแค่เรางั้นเหรอ ฮะ ตกลงทำสัญญาสงบศึกเหรอ ใช้ทริคอะไรถึงทำเรื่องแบบนี้ได้นะ เฮ้ย แต่ก็เอาเถอะ
เก่งจริงๆ เรื่องทำให้คนเขาเป็นห่วง
ข่าวการสงบศึกของคาเวนและไฟเบียลที่ทำให้ทั้งสนามรบตกอยู่ในสถานการณ์วุ่นวาย สั่งถอยทัพหลังจากทั้งสองฝ่ายสั่งให้กองทัพของตนล่าถอย ก็มีการจัดระเบียบกองทัพใหม่ หัวหน้ามีคำสั่งล่าถอยครับ หลังจากไปรวมตัวกันที่ค่ายก็จะจัดระเบียบกองทัพใหม่ครับ เฮ้ออาครับ ไปครับ ไปสิครับ พี่รีฮาเป็นผู้รับมอบอำนาจแทน ไม่ใช่ว่าพี่เขาต้องปกป้องชายฝั่งได้เป็นเวลา ยี่สิบ วันหรอกเหรอ อย่าบอกนะว่าเขาบรรลุเงื่อนไขของ quest อื่นแล้ว สังหารนายพลเรือสี่นายภายในวันเดียวเหรอ เต็นแกลนวิลเสนาธิการไปตรวจสอบความเสียหาย เช็คกำลังพลที่เหลือ ครับท่าน หน่วยรบพิเศษบายุนโช นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ อธิบายให้ฟังได้ไหมคะคือว่า เออ ฉันต้องอธิบายว่ายังไงดีเนี่ย จะว่าไปแล้วไม่เห็นหัวหน้าทีมนายเลยนะ
ใครบังอาจมาใช้เวทในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวาน
อันตรายครับ คุ้มกันท่านผบอะอเล็กซานเดอร์ล่ะ คิดอเล็กซานเดอร์ไป กลับไปแล้วครับ คุณควรจะมาตั้งแต่ที่ผมให้สัญญาณไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ มาสายนะครับ คะคือว่าผมก็รีบมาที่นี่เร็วที่สุดแล้วนะ จากชายฝั่งได้ ว่าแต่ทำไมทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ล่ะครับ ไม่ใช่ว่าอเล็กซานเดอร์ปรากฏตัวแล้วหรอกเหรอครับ เราแพ้เหรอครับ พี่ลีฮา
ฮาลีฮา
ระรำฮาวยอนเป็นอะไรไปโผล่มาเป็นคนสุดท้ายทำเป็นตัวเอกไปได้ ก็ตัวเอกจริงนี่ครับ เขาสามารถสงบศึกกับกองเรือคาเวนได้ด้วยทำได้ยังไงกันแน่นะครับ คุณฮารีฮะฮะหายใจไม่ออกครับ ทุกคนค่อยๆพูดทีละคนได้ไหมครับ กลับมาเซ่อเล็กซานเดอร์ เธอบอกว่าเธอมั่นใจไม่ใช่เหรอชิโย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคาเวนกับไฟเบียลถึงสงบศึกกัน
ชะ ฉันมั่นใจว่าเดรกต้องออกโลเองแน่ๆแล้วนะคะ
เดรกออกโรงเหรอ แน่ละก็ต้องมาอยู่แล้ว แต่นี่มันอะไร พระเจ้าเดรกนั่นเป็นคนทำสัญญาสงบศึกเองนี่ ไหนว่ากองทัพของไฟเบียลด้อยกว่าไม่ใช่เหรอ พูดอะไรออกมาสักคำสิ
ขอโทษด้วยค่ะท่าน
ไอ้มัสคีเทียฮาลีฮา ฉันนึกแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ ฉันว่าแล้ว ฉันบอกแล้วไงว่าอะไอ้พวกมัสคีเทียมันคือตัวปัญหา มหาสงครามเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนก็เหมือนกัน ไม่สำคัญ ว่าไงนะ ไม่สำคัญว่าไฟเบลกับคาเวนจะทำสัญญาสงบศึกกันหรือไม่
แปดแปด เกม แปดแปด เว็บเปิดใหม่เข้าแล้วติดเล่นแล้วแตก แตกสนั่นทั้งวันทั้งคืน สายสล็อต บอล บาร์ มีมาครบ จบในที่เดียว พร้อมกับระบบสมัยใหม่ที่โคตรเฟี้ยว เติมปุ๊บเข้าปั๊บ แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน พร้อมทีมงานแอดมินหลังบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดใจก็แอดไลน์มา แอท แปดแปด จี แปดแปด แอดมาไวๆโบนัสใกล้แตกแล้ว
ไม่สำคัญว่าไฟเบลกับคาเวนจะทำสัญญาสงบศึกกันหรือไม่ เพราะแค่ผมคนเดียวก็สามารถจบสงครามนี้ได้
ทั้งที่นายหนีหางจุกตูดเพราะเบลลิพัสโดนผนึกเวทมนต์เนี่ยนะ
อ้าปากอีกนิด คอเธอหลุดแน่
ฮ่า ก็ฟันมาเซ่เอาเลย ทำไมทั้งที่ยอมไว้ชีวิตพวกไฟเบียลได้ แต่กลับจะฆ่าฉันงั้นเหรอ ไม่สนเลยสินะว่ามินิกจะชนะไหม นายมีเป้าหมายอะไรกันแน่ หมอนี่กำลังระดมพล โดยเฉพาะพวกแนวหน้า
ถ้านายมั่นใจขนาดนั้น ทำไมถึงไม่สะบั้นคอแกลนวิลไปเลยล่ะ ไอ้บ้านี่ค้อนมาถึงแล้วแต่ปัญหาคือมันกลับปฏิเสธที่จะตีหัวศัตรู ชิโย ทั่งล่ะ
เริ่มจัดตั้งค่ายในแนวหลังของทหารไฟเบียวแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ
โอเค ก่อนอื่นเราจะแยกแกลนวิลออก จากนั้นจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางเดียวกันช้าๆ ในรูปแบบขนาบข้างกองทัพ ตอนไม่ให้พวกนั้นหนีไปทางไหนได้ อเล็กซานเดอร์ ถ้าอยากให้สงครามจบลง เราต้องจับมือกัน ไม่งั้นอาจจะเกิดกรณีที่มังกรไม่สามารถใช้พลังได้อีก
ร่วมมือกัน
ถ้างั้นเรื่องนี้ก็สบายใจได้ ชิโย แล้วขั้นต่อไปล่ะ
เราจะเตรียมพร้อมทันทีเลยค่ะ
รอบนี้จะพลาดไม่ได้นะ
ค่ะ เพราะไม่มีมือปืนที่ท่านเป็นกังวลอยู่แน่ค่ะ หมดห่วงได้
เวลาเดียวกันค่ายไฟเบียว จากนั้นท่านผู้การเรือบักก็นำเหล่าลูกเรือ มุ่งหน้าไปยังทุ่งราบแล้วครับ ไม่เพียงแต่ปกป้องชายฝั่งได้ แต่ยังทำการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ สมกับเป็นหัวหน้าทีมหน่วยรบพิเศษบยุนโชจริงๆ ไม่หรอกครับ ต่อให้ผมไม่พูด ท่านผู้การบาร์กน่าจะตัดสินใจแบบนี้อยู่แล้ว ทั้งสองท่านคงสนิทกันมากเลยสินะครับ เข้าใจแล้ว ก่อนรุ่งสางเราจะทำการถอยทัพครับ ศัตรูอาจจะวางแผนจัดการกับเราพร้อมกับกองทหารที่มาจากฟาวส์และโคลลี่บนทุ่งราบ แต่สถานการณ์ในปัจจุบันมันกลับส่งผลตรงกันข้าม หากกองทัพศัตรูอยู่ระหว่างกลาง ทั้งกองกำลังของเราและกองกำลังของผู้การบัคจะโจมตีศัตรูได้พร้อมกันทั้งสองฝั่งครับ เยี่ยมมาก กลับไปพักได้ คุณฮาลีฮา สุดยอดเลยครับ ได้เป็นตัวแทนในการทำสัญญาสงบศึก ถ้าคุณยังไม่มีกิลเข้าร่วมกิลรัชของเรา พูดอะไรน่าร้อน ตอนนี้พี่เขาอยู่ในกิลบยุนโชของเราต่างหาก ว่าแต่พี่ทำสัญญาสงบศึกได้ยังไงกันเนี่ย จะรับผิดชอบยังไงครับ เออ ครับ ผมถามว่าคุณจะรับผิดชอบยังไง เพราะคุณฮาลีฮาแท้ๆเลย ที่ทำให้ผมพลาดโอกาสจัดการกับอเล็กซานเดอร์ เพราะผมเหรอครับ แม้ว่าผมจะใช้วิธีนั้นที่คุณบอกมาก็ตาม ซึ่งจังหวะนั้นผมสามารถล้มเขาได้แท้ๆเลยนะครับ แต่คุณกลับทำให้ผมพลาดโอกาสนั้นไปซะดื้อๆ เออ จะว่าไปที่กีจองอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง เหล่าแนวหน้าของฟาเบียลร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งอเล็กซานเดอร์ มังกรทองโดนกบยักษ์ที่ลีจีวอนอัญเชิญมา จนทำให้อเล็กซานเดอร์กลายเป็นฝ่ายเสียศูนย์ จากนั้นก็มีแจ้งเตือนการทำสัญญาสงบศึกทำให้อเล็กซานเดอร์ใช้โอกาสนั้นหนีไปได้ กบตัวนั้นคงจะเป็น soulmate ของลีจีวอน อาจเป็นไพ่ลับสำคัญสำหรับการจัดการกับจุดอ่อนของมังกรทอง ไม่แปลกที่เขาจะหงุดหงิดกว่าจะ cooldown อีกรอบก็ใช้เวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่แล้วครับ เพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ฉันใช้ skill นั้นไม่ได้มาแค่พักหนึ่ง เหลืออีกตั้ง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง อเล็กซานเดอร์รู้เรื่องเวลา cooldown ของ Soul Link ไหมครับ หมอนั่นมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่ไอ้มังกรทองนั่นก็จะคอยบอกมันนั่นแหละ ในใจฉันอยากจะฉีกไอ้หมอนี่ให้แหลกเป็นชิ้นๆ แต่เขาสามารถทำสัญญาสงบศึกนั่นได้ ดูเหมือนจะกุมความลับอะไรไว้มากมาย ฉันมั่นใจว่าเขามีของ ถ้าเก็บไว้ใกล้ๆตัว เดี๋ยวคงได้เทคนิคอะไรเพิ่มอีกแน่นอน จะว่าไปแล้วคิดเหมือนมีเรื่องอะไรจะคุยเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์ คนคนนั้น มีพลังที่จะสามารถฆ่าพวกเราทุกคนได้ แต่กลับไม่ทำ อเล็กซานเดอร์น่ะหรอ ทำไมกันครับ เขาบอกว่าต้องการความร่วมมือจากพลังของเหล่ามนุษย์ครับ หลังจากพิจารณาแล้วมันไม่ใช่การรวมพลังเพื่อต่อสู้ ดูเหมือนว่าเขาจะพูดถึงความสามัคคีของมนุษย์ สามัคคีเวลานี้เนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าใครบางคนที่อยู่เคียงข้างเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกแห่งนี้อย่างลึกซึ้ง เพราะงั้นผมจึงเดาว่าเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่าง มังกรทอง สิ่งมีชีวิตที่ต่างจากมังกรที่ผู้เล่นเจอใน raid boss มังกรที่ฉลาดที่สุด ผู้นำที่สั่งการมังกรเหล็ก ผู้รักษาความยุติธรรม ปกป้องความดี ถ้ามังกรทองต้องการให้ผู้เล่นมีชีวิตอยู่จริงๆ ถึงฉันจะไม่เข้าใจสถานการณ์ แต่ก็ถือว่ายังดีที่ได้รับหนึ่งชีวิตจากสงคราม ทำไมฉันรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้นะ เจ้าอเล็กซานเดอร์หมอนั่นก็คงพูดโม้ไปเรื่อยนั่นแหละครับ ก่อนหน้านี้เขาเกือบจะตายด้วยน้ำมือของผมแล้วด้วย จนกระทั่งคุณฮาริฮาทำสัญญาสงบศึกกับคาเวนนั่นแหละ อีกอย่างตอนนี้คุณฮาริฮาได้ teleport มาอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อเข้าร่วมกับเรา เรื่องสัญญาสงบศึกเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่ผมคิดว่าเขาคงรับรู้ได้ถึงภัยอันตราย คุณลีจีวอนพูดถูก นอกจากนี้ฝ่ายนั้นก็มีนักวางอุบายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิดเดิลเอิร์ธอยู่ ในไม่ช้าฝ่ายนั้นจะสามารถคาดเดาได้ว่ากองทัพไฟเบียวบนชายฝั่งได้จะเคลื่อนไหวอย่างไร และสิ่งที่เธอจะทำต่อไปคือ ใช้อเล็กซานเดอร์เข้าโจมตีก่อนที่กำลังเสริมของไฟเบียวจะมาถึง และเวลานั้นคือคืนนี้ ปลุกทุกคนเดี๋ยวนี้เลยครับ เราจะถอยทัพแบบนี้ไม่ได้ครับ มินิทจะออกโจมตีตอนกลางคืน ไม่เห็นมีใครสักคนเลย จะสั่งให้ถอยทัพไปไหนกันแน่เนี่ย ไม่รู้สิ ก็ได้ยินว่าจะไปทัพสนามที่ราบนี่นะ แต่เอาเถอะแค่เอาชีวิตรอดให้ได้ทุกวันนี้ก็ได้คะแนนการมีส่วนร่วมแล้ว ถ้าไม่มี quest นั่นป่านนี้ฉันก็ log out ไปนานแล้ว มาจริงเหรอพี่ เออแหงอยู่แล้ว ก็ได้ยินว่าพวกมินิทพยายามลอบสังหารผู้บัญชาการฐานสูงสุดแกลนวิลนี่นา หากมีใครในค่ายศัตรูที่คิดเช่นนั้น ไม่มีทางที่พวกเขาจะไม่ส่งการโจมตีตอนกลางคืน กะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เป็นไรไปกลัวหรือไง กลัวงั้นเหรอ มันยิ่งกว่าคำว่ากลัวซะอีก สิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือการที่รับรู้ได้ว่าความกลัวนั้นเกิดขึ้นจริงยังไงล่ะ ว่าไงนะ คนคนนั้นเก่งกว่าผม ตอนนี้ผมไม่รอดแน่ ความคิดเหล่านั้นมันไหลเวียนเข้ามาโดยอัตโนมัติ จนผมไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวเข้าไปต่อต้านเลยด้วยซ้ำ คีจองในฐานะที่เป็นแท้งเขามักจะคุ้นเคยกับศัตรูที่แข็งแกร่งมากกว่าใคร แต่ไม่เป็นไร ผมอยากจะลองพุ่งชนดูสักตั้ง ผมคิดว่าน่าจะสามารถต้าน Flame Strike ของมังกรนั่นได้สักสามครั้งละมั้ง ฮ่าฮ่า มันเป็นเวทมนต์ยิงสิบห้าช็อตบยุนโชของเราพูดกันแบบนี้ทุกคนเลย เขาคงน่าจะกลัวจริงๆ ไม่เป็นไร เพราะต่อให้ผมจะต้องตายก็จะปกป้องพี่ให้ได้ เพราะพี่คือโจ๊กเกอร์ของทีมเรา ถ้าที่นั่นมีอเล็กซานเดอร์ เราก็มีคุณฮาลีฮาเหมือนกันเจ้าพวกนั้นคงไม่รู้ว่าคุณฮาลีฮาได้หวนคืนสู่สนามรบแห่งนี้แล้ว ฮ่าฮ่า หน้าที่แรกของหน่วยรบพิเศษบยุนโช คือการปกป้องคุณฮาลีฮา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็จะอุ้มคุณหนีให้ได้ ถ้าเจ้าสาวเลยดีมะ ทุกคนอเล็กซานเดอร์คงเก่งมากจนทำให้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้แค่คิดว่าฉันจะจัดการคนที่แข็งแกร่งมากขนาดนั้นได้ยังไงก็พอ โจมตีทำลายศัตรูพวกนั้นถ้ามันจะหนีก็ต้องไล่ตามมันให้ได้ทันทีสาเหตุที่ดวงตาของมนุษย์มองได้ไม่ค่อยชัดในตอนกลางคืนก็เพราะพวกเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเจาะลึกเข้าไปในความมืดเบลิพัสหมายความว่าอะไรสิ่งเดียวที่มนุษย์พยายามเจาะเข้าไปคือความคิดของศัตรูนั่นแหละคือมนุษย์ข้าไม่สนใจแก่นแท้ของพวกมนุษย์หรอกข้าแค่อยากจะยุติสงครามที่ไร้สติโดยเร็วคู่ต่อสู้คนเดียวที่เราต้องให้ความสนใจคือนักดาบปีศาจลีจีวอนเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เหมือนกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์เราไม่ต้องการใช้พลังของเขาเพื่อจุดประสงค์ของเราจริงๆหรอสหายเอ๋ยในฐานะมังกรข้าไม่ต้องการทิ้งสิ่งใดที่จะกลายเป็นภัยอันตรายต่อข้าไว้เบื้องหลังข้าไม่ต้องการพลังนั่นฮอตคิสสิ่งมีชีวิตนั่นเราพัวพันกันด้วยมานาไม่ใช่สิ่งที่สามารถอัญเชิญหรือฝึกให้เชื่องได้ลีจีวอนอัญเชิญมันออกมาได้ยังไงแล้วโซลิงสิ่งนั้นมันคืออะไรความสงสัยนี้มันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของข้าและการรับมือกับความอยากรู้อยากเห็นนั้นมันเป็นเรื่องอันตรายเข้าใจแล้วเบลิพัสฉันเคารพเจตนารมณ์ของนายข้าจะฆ่ารีจีวอนกำลังหนีอยู่จริงด้วยสินะสุดท้ายแล้วก็มีเพียงเหล่ามนุษย์ที่มองได้แค่ในหัวของกันและกันแจ้งข่าวให้กับนักสอดแนมฉันรู้สึกถึงตำแหน่งของรีจีวอนแล้วถ้าเป็นเวลาปกติข้าคงรับรู้ถึงมานาของมันได้อย่างรวดเร็วรู้สึกได้ถึงภัยอันตรายมันคงจะซ่อนตัวอยู่ไม่ง่ายเลยที่จะมองหาถ้างั้นก็มีแค่วิธีเดียวอ่าหาไม่ง่ายเลยสักนิดอ่าร่างกายมันไม่ขยับอเล็กซานเดอร์เหรอ
ฮาลีฮา ฮาลีฮา ได้ยินไหม อเล็กซานเดอร์มาแล้ว
อ่ากำลังดูอยู่
กะกำลังดูอยู่เหรอ อยู่ไหน อย่าบอกนะว่าอยู่ที่นั่น ไม่สิ จะเป็นงั้นได้ไง ที่นั่นมันไกลมากเลยนะ
บ้าเอ้ยนั่นมันอะไรเนี่ยอย่างกับเทศกาลดอกไม้ไฟในยออีโดพี่พี่อ๋อว่าไงกีจองก่อนอื่นต้องขึ้นไปบนยอดเขาคุณบียามิครับขอแผนที่แถวนี้หน่อยได้ไหมครับฮ่าฮ่าเตรียมพร้อมแล้วครับผมจะไปในจุดที่สามารถมองเห็นได้อย่างทั่วถึงกีจองนายเรียกคิดมาให้ทีเข้าใจแล้วแทอิลและเบยูโชโปรดเตรียมติดต่อกับคนอื่นด้วยฉันจะติดต่อกับรามฮาวยอนทันทีที่ได้ตำแหน่งปฏิบัติการพิชิตมังกรเริ่มได้
แปดแปด เกม แปดแปด เว็บเปิดใหม่เข้าแล้วติดเล่นแล้วแตก แตกสนั่นทั้งวันทั้งคืน สายสล็อต บอล บาร์ มีมาครบ จบในที่เดียว พร้อมกับระบบสมัยใหม่ที่โคตรเฟี้ยว เติมปุ๊บเข้าปั๊บ แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน พร้อมทีมงานแอดมินหลังบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดใจก็แอดไลน์มา แอท แปดแปด จี แปดแปด แอดมาไวๆโบนัสใกล้แตกแล้ว